วันเสาร์ค่ะพี่น้องคะตื่นขึ้นมา อากาศดีค่ะ ที่บุรีรัมย์นะคะ วันนี้เป็นวันเสาร์วันหยุดว่าสิเฮ็ดก๋วยเตี๋ยวกินค่ะพี่น้อง ไปซื้อของมาไว้แล้วค่ะ วันหยุดของใครหลายๆคนนะคะ อยู่นำบ้านคือเก่านี่แหละพี่น้องเอ้ยมื้อนี้บุรีรัมย์ลมแรงค่ะ <laughs> มื้อนี้บุรีรัมย์ลมแรงเด้อค่ะ ผู้ใดเข้ามาแล้วก็มาทักทายกันค่ะ นี่สนามหญ้า <laughs> ช่วงนี้อั่นบ่ได้รดน้ำต้นไม้เลยค่ะ เพราะว่าอ่าช่วงนี้ฝนตกซุมื้อเลยค่ะก็บ่ได้รดน้ำต้นหมอกต้นไม้เลยเนาะจ้ะเนาะนี่ค่ะ บรรยากาศ เออเลิศเลิศอีหลีพี่น้องค่ะต้นหมอกต้นไม้ข้างบงข้างบ้านเนาะค่ะเนาะอ่าเป็นประมาณนี้ล่ะค่ะ พี่น้องคะเดี๋ยวไปเบิ่งฝรั่งค่ะ อันนี้ก็มาถ่ายทอดให้เด้ออยู่นำบ้าน บรรยากาศก็จะเป็นประมาณนี้นะคะนำบ้านอ่าช่วงนี้อันบ่ทันได้มีลูกค้านะคะ ลูกค้าบ่ทันได้เข้ามาพัก แต่ว่าช่วงที่ลูกค้าจองมาแล้วนี่ก็น่าจะเป็นอ่าช่วงที่บุรีรัมย์มาราธอนนะคะ เพิ่นจองมาแล้ว อันนี้ก็บ่แม่นหยังเด้พี่น้อง อันพวกอันเสื้อผ้านี่ก็คือว่าเป็นของอันลูกค้าเนาะค่ะที่มาพัก อืม นี่ล่ะค่ะ โต๊ะก็บ่ทันได้จัดแจงอิหยังปกติโต๊ะต้องอยู่ในห้องป๊าดพี่น้องเอ้ยมีเด็กเสิร์ฟมาเสิร์ฟแต่เช้าเลยบัดนี้
พี่น้องเบิร์ด
<laughs>
Apple cider vinegar
พี่น้องเพิ่นมาเสิร์ฟแต่เช้าเลย apple cider อื้อหือ
เออ
อืออ้าย
กินกินกิน
ว่าแม่นกินอันบ่มักรสชาติแหมพี่น้องคะนี่เด้อพี่น้องเอ้ยบรรยากาศเช้านี่บรรยากาศดีดีค่ะ พี่น้องคะอยู่บ้านพ้อยก็ได้เนาะอืมตื่นเช้ามาอั่นฝรั่งเพิ่นเฮ็ดหยังพี่น้อง ตื่นเช้ามาฝรั่งแกก็จะเอ่อเฮ็ดกาแฟเพิ่นค่ะ กาแฟนี่บ่แม่นอั่นกาแฟซองที่ว่าเรากินกันเด้พี่น้อง อันเพิ่นเฮ็ดกาแฟนี่บ่แม่นกาแฟตัวนี้เนาะจ้ะเนาะ กาแฟตัวนี้สิเอาไว้ให้ลูกค้า แล้วก็พ่อก็มากินได้ แต่ว่าอันกาแฟนี่ฝรั่งเพิ่นสิเฮ็ดแบบนี้พี่น้อง เพิ่นสิมีเครื่องดริปแบบนี้ เออเพิ่นเพิ่นบ่กินซองแบบนี้ อันเพิ่นสิมีเครื่องดริปแบบนี้เป็นกาแฟสด แล้วแกก็จะเอามาปั่น อันในปั่นนี่เลาเลาใส่อิหยังแหน่เลามีเนยค่ะ ใส่เนย แล้วก็ใส่อันนี้ค่ะ น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็น เลาสิใส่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 ลงไปในนี่ เพราะว่าเราแกบอกว่ามันขับถ่ายง่าย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเป็นกาแฟที่มันมันบ่มีน้ำตาลแหมพี่น้อง มันเป็นกาแฟแบบไม่มีน้ำตาลเว้าง่ายๆเนาะจ้ะเนาะ นี่ล่ะค่ะ ถ้าเบิ่งเลาเฮ็ดจั่งใดพี่น้อง นี่เราเรามีเครื่องดริปแบบนี้เราก็สิใส่กาแฟสดลงไปค่ะ ฝรั่งก็ได้เออเราบ่กินกาแฟซอง แต่ถ้าไปเที่ยวไปหยังตามโรงแรมนี่มันมันมีกาแฟซองเราก็กินอยู่แต่ว่าบ่ได้มักเนาะนี่บัดนี้เราใส่ลงไปแบบนี้เด้อพี่น้องเบิ่ง <laughs> อันโดนแล้วพลอยบ่ได้มาเฮ็ดคลิปให้พี่น้องได้เห็นกันเนาะจ้ะเนาะชีวิตประจำวันของสามีบัดนี้เราก็สิปั่นบัดนี้ ปั่นมันก็สิออกมาเป็นแบบสีหน้าตาโอเคเลยนะคะอ่ะมาเบิ่งกันพี่น้องเดี๋ยวพลอยออกมาก่อนเสียงมันดังเนาะอ่ะเบิ่งเด้อพี่น้อง
Real.
อืมนี่แหละพี่น้องเนี่ยบรรยากาศป๊าดบรรยากาศมื้อนี้นี่พี่น้อง กาแฟฝรั่งออกมาแล้ว หน้าตาม
มาแล้ว
หน้าตามก็สิเป็นประมาณนี้
Mia taste.
โอ้ย
I show the glass because
อ่ะพอพออ่า มาพี่น้อง เดี๋ยวพ่อจิโชว์ให้กิน เออ โชว์ให้ดูเพิ่นว่า หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้บ่ทันได้อาบน้ำนะคะ
แซ่บ
อืม
แซ่บ
อืม มันเป็นกาแฟสดที่มันแบบ เออ มันกลมกล่อมนะทุกคน มันไม่ได้ มันไม่ได้มีน้ำตาลเนาะ อืม อืมเลิศสแมนแตนเดี๋ยวไปเบิ่งกัน นี่ ตื่นเช้ามาเราก็สิกินอันนี้เด้อพี่น้อง เราบ่ทันได้กินกาแฟนะคะ สามีพ่อยเพิ่นสิกินเป็นตัวนี้ก่อน อ่า เขาเรียกว่า apple cider ผสมกับน้ำ แล้วก็กาแฟที่แกใช้เป็นกาแฟแบบนี้ค่ะ ฝรั่งเรากินเป็นกาแฟจั่งซี้เอิ้นว่ากาแฟคลาสสิกอีหยังนี่ล่ะพี่น้อง เอออะมันก็สิเป็นเม็ดๆ นี่ค่ะ มันเป็นเครื่อง มันเป็นเครื่องดริปแบบนี้ เอาไปปั่น มันเป็นเม็ดก่อนแล้วเอาไปปั่น พอเอาไปปั่นปุ๊บเนี่ย
Oh, fresh.
fresh ไหม
Fresh.
โอเค <laughs>
Smell. Smell.
หอมมาก อืมพอเราไปปั่นเราก็เอามาใส่เครื่องตัวนั้นค่ะ พี่น้องคะ ใส่เครื่องตัวนั้น นี่ เอามาใส่เครื่องตัวนี้ เครื่องตัวนี้เนาะจ้ะเนาะ เออ มันก็สิเป็นแบบนี้ นี่แหละค่ะ ตื่นขึ้นมา เช้าวันนี้ที่บุรีรัมย์อืมอายกิน apple cider เดี๋ยวออกไปเบิ่งข้างนอกพี่น้องเอ้ยนี่นี่บรรยากาศข้างนอกบ้าน เดี๋ยวให้เบิ่งผลงานอีหยังเพื่อฝรั่งตกใจค่ะ ฝรั่งตกใจว่าเกิดอะไรขึ้น มันเป็นเรื่องปกติพี่น้องเดี๋ยวให้เบิ่งอ่า ตัวนี้เสาตัวนี้นี่มันร้าวพี่น้องอืมบุกบุกป่ามานี่ เสาตัวนี้นี่มันร้าวค่ะ มันมันร้าวบัดนี้เราก็เอาสีมาเขาเอิ้นว่าสีโป้เนาะค่ะเนาะเอามาโป้สี ที โอ เอ เอามาโป้บัดนี้ให้มันแห้งพอให้มันแห้งนี่อันก็สิเอากระดาษทรายขัดเด้บัดนี้ขัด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 แล้วก็ลงสีใหม่บัดนี้เออแต่ว่าปัญหาปัญหาอันที่ที่บอกไปเนาะว่าบ้านมันละรอยมีรอยร้าวน่ะพี่น้องหนูคิดว่ามีทุกหลังเด้พี่น้องต่อให้ช่างดีขนาดไหนรอยร้าวนี่มันจะมีทุกหลังพลอยคิดว่านะพี่น้องเออนี่ตื่นเช้ามาเราก็สิมานั่งจั่งซี้ล่ะค่ะนั่งอั่นกินกาแฟเลาบัดนี้เออแล้วก็อ่านข่าวอ่านหนังสือนั่นนู่นนี่บ่ได้อ่านข่าวดอกค่ะเลาก็สิอ่านอ่านข่าวใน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 โทรศัพท์เลาเออตื่นเช้ามาดิ้งดื่มกาแฟ every morning ใช่ไหมดดื่มกาแฟ exercise กาแฟแต่มื้อนี้ stop exercise
วันนี้ break exercise.
วันนี้เบรกอันพี่น้องเอ้ยออกกำลัง
พรุ่งนี้ exercise again.
ออกกำลังกายได้ห้ามื้อ
วันนี้ we go walk somewhere. So we, we go different, we do different exercises now.
โอเค ออกกำลังกายได้ห้ามื้อฝรั่งข่อยก็ได้พี่น้องเอ้ยออกกำลังกายได้ห้าวันวันนี้หยุดเอ้ยมันสิไปผอมให้เจ้าอยู่บ่อั่นพ่อใหญ่ฝรั่ง <laughs> ข่อยข่อยแซวเลาอะนะพี่น้องมันสิผอมให้เจ้าอยู่บ่ออกกำลังกายห้าวันหยุดสองวันพะนะเออเดี๋ยวแต่ว่าก็เดี๋ยวนั่นล่ะพี่น้องเดี๋ยวมื้อนี้พาพี่น้องไปหาเลาะทางใดในบุรีรัมย์นี่ค่ะบรรยากาศบ้านพลอยก็จะเป็นประมาณนี้นะคะป๊าดพี่น้องเอ้ยบรรยากาศเลิศสแมนแตนเลยนี่บ้านยายก็บ่มีคนอยู่นี่เด้อค่ะทักทายกันได้นะคะทักทายกันได้ตั้งแต่กลับมาบ้านนี่บ่ทันได้หยุดได้เซาอยู่พี่น้องเอ้ยมีแต่เรื่องหาแต่เรื่องให้อันให้เฮ็ดแหมพี่น้องคะนี่นี่เด้อค่ะบรรยากาศที่บุรีรัมย์เดี๋ยวพาทุกคนไปเบิ่งข้างหลังบ้านเด้อพี่น้องเอ้าพาไปเบิ่งทุกคนหลังบ้าน <coughs> อันนี้นี่สีพลอยซื้อมาไว้ทาพี่น้องพี่น้องเห็นไหมว่า <coughs> บ้านพลอยน่ะมันจะร้าวผู้ใดล่ะมาบ้านพลอยนี่ผู้ใดล่ะน้อพี่น้องเอ้ยหมาเห่าเอ้านี่ค่ะบ้านพลอยนี่มันมันมันสิร้าวแค่เสาแบบนี้เด้อพี่น้องแต่ว่ามันบ่ได้ร้าวเบิดนะคะมันแค่เป็นจุดมันแค่สองจุดเนาะค่ะเนาะเสาหน้าแต่ว่าไอ้ที่มันร้าวน่ะมันไม่ใช่ตัวเสาจริงๆมันเป็นที่ครอบเสาเฉยๆเนาะพลอยก็เลยไม่ไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงแต่ว่าตัวเสาจริงๆตัวที่มันเป็น original อะเสาน่ะซีเมนต์น่ะมันอยู่ทางในพี่น้องแต่ว่าตัวนี้มันเป็นฝาครอบซื่อๆเนาะจ้ะทีนี้มาดูตรงนี้มันเป็นรอยร้าวพี่น้องเห็นบ่รอยร้าวบัดนี้ฝรั่งเราก็ไปหาซื้อสีสีโป้มาสีโป้มาทีนี้แกก็เลยจะเอาสีมาทาพี่น้องสีก็เอาเป็นรหัสตัวเดิม จี หนึ่งหนึ่งสาม ของกัปตันเป็นสีเทาที่ทาบ้านพลอยมีพี่หลายๆคนเพิ่นว่าอั่นสีบ้านน้องพลอยงามนี่เด้อพี่น้องถ้าผู้ใดอยากสอบถามสอบถามมาได้นะคะสีอ่าภายนอกของพลอยสีกัปตันนี่ล่ะค่ะเอาไปพี่น้องมาเมืองหลังบ้านป๊าดหลังบ้าน ช่วงนี้ฝนตกพี่น้องคะหลังบ้านพลอย ทักทายกันได้นะคะ ใครที่เข้ามาแล้วทักทายกันได้นะคะ นี่ อันนี้บรรยากาศเนาะค่ะเนาะ อันหลายๆคนสะออนต้นบักฮุง บักฮุงมันก็คือจังเริ่มไหวแล้วพี่น้อง แต่ว่ามันบ่ทันได้ไหวดอกค่ะ เห็นบ่ มันยังมีนี่ อันอันใหม่พึ่งเขาก็เลยสิเกิดขึ้นมา อันนี้ก็อันเก่าอะโปะอะแปะพี่น้องเอ้ย เอามามึงฟังนี่ ฟังนี่ก็พอได้อยู่ค่ะ นี่ ฟังนี่ก็เหลืออยู่ผู้ใดมาก็เก็บพี่น้อง เก็บไปให้เบิดนะพ่อยว่านะผู้ใดมาก็เก็บโหลดนี่ค่ะ มันก็สิยังมีอยู่เนาะจ้ะเนาะ เอาโอเค นี่หลังบ้านหน้าบ้าน บ้านฝรั่งต้องระเบียบ อันฮกบ่ได้เราเราอยู่บ่เป็นฝรั่งก็ได้เนาะพี่น้องอันเราเราสามีพ่อยน่ะสามีฝรั่งเราเราเป็นคนที่แบบว่า บ้านฮกบ่ได้อะนะถ้าบ้านฮกยามใดเราก็สิแบบว่า เออทำไมรกจังหยังซี้นะเราเราเป็นคนที่ อันระเบียบหน่อยหนึ่งเนาะจะว่าไปฝรั่งอะนะเขาก็มันก็บางคนดอกหว่าเนาะแต่ว่าสามีพ่อยนี่ถ้าบ้านรกนี่ก็เลาว่าทำไมเธอปล่อยให้บ้านรกเพิ่นน่ะเออก็บ่ได้ปล่อยดอกพี่น้องแต่ว่าบางเทื่อเราก็บ่ได้มีเวลาที่จะเฮ็ดอะนะเออพี่น้องคะนี่ นี่บักฮุ่งนำต้นค่ะพี่น้อง เอาเข้ามาก่อนเอานี่ล่ะบรรยากาศ บรรยากาศอยู่บ้านป๊าดอันศาลานี่เฮ็ดไว้สี่ห้าหมื่นบ่เคยนั่งพี่น้องเอ้ยข่อยก็งงคือกันว่าเป็นหยังคือบ่นั่งมาซื้อเก้าอี้แบบนี้นั่งข้างนอกกันเอาศาลาทางหลังบ้านน่ะบ่เคยนั่งจักเทื่อพี่น้องเฮ็ดเอาไว้จักเฮ็ดเฮ็ดหยังพี่น้องเออ invest แบบว่าไม่ได้มีผลประโยชน์อะไรเลย ที่นี่ก็เลยว่าสิเฮ็ดเป็นครัวไทยบัดนี้ ปรับเปลี่ยนเป็นครัวไทยเออนี่เด้อบักบักฮุงว่าสิเอาไปเอาไปเอาไปให้อั่นตาค่ะ ตาอยู่ญาติกันบัดนี้บ่เคยใช้บ่เคยนั่งทางหลังบ้านศาลามานั่งอั่นโต๊ะแบบนี้อยู่หน้าบ้านทุกมื้อเลยพี่น้องค่ะเออทุกมื้อเลยค่ะ นั่งนั่งแบบนี้ หลังบ้านไม่เคยนั่ง เอาได้มาเบิ่งเด้อพี่น้อง มา นี่ค่ะ หลังบ้านบ่เคยนั่งจักเทื่อพี่น้องเอ้ยฝรั่งก็ได้ นี่ศาลานี่เฮ็ดไว้สร้างไว้เฮ็ดไว้แต่บ่เคยบ่เคยนั่งบัดนี้มันก็มีช่วงหลังๆที่กลับมาจากฟินแลนด์แล้วเอ่อพลอยก็เลยมานั่งเพราะว่ามันบ่มีคนนั่งมาออกกำลังกายตอนเช้าเออสงสารศาลาสงสารนั่นศาลาน่ะเฮ็ดไว้บ่มีคนนั่งพี่น้องเอ้ยอันโซฟานั่นที่ว่าอันเอาผ้ายางอันสีอันเขียวๆคลุมไว้นั่นน่ะพี่น้องก็ซื้อมาประมาณหมื่นห้าหมื่นหกแต่ก็บ่มีคนนั่งก็เอาซื้อผ้ายางมาคลุมไว้บัดนี้เออเอ้าโอ้ยข่อยก็เงินเจ้าของคือกันล่ะนี่อันนี้หมอนหัวแต่ซัก อันโต๊ะนี่ก็บ่มีคนนั่ง เวลาที่ฝรั่งเลาสั่ง Grab มามากินข้าวเนาะ เลาบ่เคยมานั่งหม้องนี้จักเทื่อพี่น้อง จนโต๊ะนี่มันมันสีมันมันเริ่มแล้วพี่น้องพลอยก็เลยเอาผ้ามาคลุมไว้ สีมันเริ่มออกแล้วบัดนี้เอาผ้ามาคลุมไว้บัดนี้ อันก็เลยเอามู่ลี่มาใส่ มู่ลี่มาใส่ตรงนี้ มันก็ดูดีขึ้นอยู่เพราะว่ามันบังแดดเนาะจ้ะเนาะ แต่แต่ถ้าเว้าถึงห้องครัวนี่บ่มีคนมานั่งเดะค่ะ ส่วนใหญ่ก็จะไปนั่งเก้าอี้อันนั้นล่ะพี่น้อง เก้าอี้อันละพันตัวละพันกว่าบาทนั่นล่ะเซ็ตนั่นน่ะ พี่น้องเอ้ยบ่มีคนนั่งค่ะ หลังบ้านก็ได้ ในครัวก็หัวแต่มาเฮ็ด เออ อันฝรั่งเพิ่นว่าเธอเฮ็ดครัวแหน่เป็นหยัง เธอเฮ็ดกับข้าวแหน่ บ่ได้ว่าพลอยบ่เฮ็ดเดะพี่น้อง แต่ว่าพลอยน่ะไปเฮ็ดอยู่บ้านยายตรงข้ามกัน ทีนี้สามีก็เลยท้วงว่า อันเธออั่นเฮ็ดกับข้าวในครัวของเราแหน่ มันมันมันสิเหงา บ่แม่นเตามันพังแล้วบ่เตาเซรามิกนี่น่ะ เออ หนูก็เลยเออๆอาเฮ็ดก็เฮ็ด บัดนี้ของก็วางมาเลยเทินๆนั่นบัดนี้ เยอะแยะมากมาย มื้อนี้ว่าสิเฮ็ดก๋วยเตี๋ยวค่ะ พี่น้องค่ะเฮ็ดก๋วยเตี๋ยวซื้อของมาไว้แล้ว อืม กับข้าวกับน้ำบ่หลายดอกค่ะ มีส่ำนี้ล่ะพี่น้อง เพราะว่าส่วนใหญ่ก็จะเอาไว้อยู่บ้านยาย ว้าย เปิดฮอดตู้เย็นให้พี่น้องเบิ่ง เอ้า เออ นี่ล่ะพี่น้องคะ แล้วก็มีหยังอีก มีแต่น้ำแข็ง เอ้า บ้านนี้ก็สิบ่ได้มีหยังมากมายนะคะ เพราะว่าส่วนใหญ่ก็กับคงกับข้าวก็จะอยู่บ้านยายนะคะ อันนี้ก็สิซื้อไว้น้อยหนึ่งค่ะ นี่ล่ะพี่น้อง อืม นำบ้านเฮ็ดความสะอาดเบิดแล้ว สะอาดสะอ้านอยู่ค่ะ กล้าโชว์อยู่เพราะว่าเฮ็ดความสะอาดแล้ว ถ้าบ่เฮ็ดก็บ่กล้าโชว์เพราะว่ามันสกปรก <laughs> เป็นอยากอายอะนะพี่น้อง อันบางเทื่อนั่นบางมื้อน่ะบ้านสกปรกสกปรกเดะแต่ก็ว่าอั่น มาเฮ็ดคลิปเนาะจ้ะ เอ้า นี่ล่ะพี่น้องคะหนูมาทักทายกัน ถ้าผู้ใดอยากสอบถามหยังก็คอมเมนต์ขึ้นมาได้เลยเด้อพี่น้องคะ ตอนนี้ไลฟ์ได้สิบสี่นาทีแล้ว คอมเมนต์กันมาได้เลยค่ะ อันมีพี่คนหนึ่งเพิ่นว่าน้องพลอยบ้านน้องพลอยน่ะทาสีอิหยังพี่สิทาตาม สีของกัปตันค่ะ เบอร์ จี หนึ่งหนึ่งสาม กับ จี หนึ่งหนึ่งสี่ ตอนนี้ฮู้แล้วเด้อพี่น้องไปเช็คแล้วนะคะ บ้านของพลอยสีอะไร เอ้า นี่ล่ะค่ะ ถ้าผู้ใดอยากสอบถามหยังสอบถามขึ้นมาได้เลยค่ะ โดนๆมาไลฟ์ดอกจ้าพี่น้องจ้าบ่ได้มาไลฟ์ตลอดเนาะค่ะเนาะโดนๆนานๆครั้งจะมาไลฟ์ให้ทุกคนได้รับชมกันจ้ะ นี่ค่ะ บรรยากาศเลิศสะแมนแตน อันมันมื้อนี้มันมันคือจั่งลมนี่แหละพี่น้องแต่ว่ามันก็มีแดดอยู่มื้อเช้าคือจั่งฝน แต่ไม่ไม่ตกนะคะ อยู่บ้านพลอย ถ้าพี่ๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้เราด้วยนะคะ อันแล้วก็อันพลอยกลับมาจากฟินแลนด์นี่ อันคลิปเก่าๆก็ไปเบิ่งแหน่เด้อพี่น้องเอ้ยพลอยบ่ได้โพสต์ตอนพลอยอยู่ฟินแลนด์น่ะพลอยไม่ได้โพสต์ประมาณ ไม่ได้โพสต์ประมาณเจ็ดแปดมื้อพี่น้องบัดนี้หนูไม่รู้ว่า YouTube น่ะพอพอพอกลับมาโพสต์อีกรอบนึงน่ะ หนูไม่รู้ว่าวิดีโอน่ะมันขึ้นฟีดพี่ๆไหมในใน YouTube เพราะว่าอันบางคลิปที่หนูโพสต์ไปวิวก็ประมาณอันวิวก็ประมาณ อิหยังวิวก็ประมาณห้าสิบบ่ฮอดร้อยนำพี่น้องบ่ฮอดร้อยจั่งซี้แหมหนูก็เลยว่าเอ้ามันเป็นหยัง YouTube มันมีปัญหาบ่รึจั่งใดเพราะว่าเราห่างหายจากการโพสต์มานานประมาณแปดเก้าวันแหมแหมพี่น้องอื้อหนูก็อยากให้พี่ๆเข้าไปเบิ่งวิดีโอเก่าๆหนูเด้อหนูโพสต์ก็นั่นล่ะค่ะก็มาไลฟ์สดบอกกันเนาะจ้ะเนาะอ้าวโอเคเนาะพี่น้องคะถ้าผู้ใดมักคลิปนี้ก็อย่าลืมเด้อค่ะเนาะกดไลค์กดแชร์หนูแหน่หนูก็มาอัปเดตกันประมาณนี้จ้ะพี่น้อง โอเคนะคะ เดี๋ยวจั่งใดก็มื้อนี้สิมาอัปเดตให้พี่น้องเห็นเรื่อยๆนะคะสำหรับ อี พี นี้ขอบคุณและก็สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบายเด้อพี่น้องค่ะ